วิ่งหนีผีปอบทำไมต้องลงตุ่ม เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับ กับฉากในตำนานที่กลายเป็นกิมมิคของภาพยนตร์ชุดแนวสยองขวัญผสมกับความตลกขบขันสไตล์ไทยๆ ซึ่งสร้างโดยกรุ๊ปโฟบริษัทผลิตภาพยนตร์น้องใหม่ไฟแรงที่เลือกจะทำภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับผีปอบ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยก็มีภาพยนตร์ผีกระสือ ผีแม่นาคพระโขนงกันแล้วนะครับ บวกกับความคิดที่ว่าการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบ ซึ่งเป็นความเชื่อในแถบภาคอีสานของไทยเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน จนนำไปสู่ปฐมบทของจักรวาลบ้านผีปอบที่ออกฉายครั้งแรกในปีพ.ศ. 2532 มีตัวเอกก็คือปอบทองคำที่นำแสดงโดยคุณสุชาดาอีแอม มีเอกลักษณ์ที่ใบหน้านั้นดูดุร้ายทำให้บ้านผีปอบในภาคแรกนั้นเนี่ยไม่ได้มีความตลกขบขันมากนักแหละครับ เพราะในช่วงที่สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ทางกรุ๊ปโฟเนี่ยมีงบน้อยเอามากๆ และที่สำคัญนั้นยังไม่มีมุกในตำนานอย่างการหนีผีปอบลงตุ่มอีกด้วย แล้วมุกหนีผีปอบลงตุ่มนั้นเริ่มเข้ามาตอนไหน เรื่องนี้ผมขอยกบทสัมภาษณ์ของคุณสายยนต์ศรีสวัสดิ์ผู้กำกับบ้านผีปอบภาค 1-7 ที่เคยเล่าเอาไว้นะครับว่า มุกลงตุ่มนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่ภาค 2 ของบ้านผีปอบ จากนั้นก็ถือเป็นมุกขายที่ต้องใส่ไว้เรื่อยมาแทบทุกภาคแหละครับ มันเกิดขึ้นจากการที่ผมไปดู location ก่อนจะเขียนบทที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วพบว่าที่นั่นเนี่ยมีตุ่มเยอะมากๆ ทุกบ้านนั้นจะต้องมีตุ่มดินเพื่อเก็บน้ำเอาไว้ใช้ จริงๆ ผมก็เริ่มคิดจากเทคนิคการถ่ายทำก่อน สมมุติจะให้คนลงไปในนั้นสัก10 คน จริง ๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันมีเทคนิคทางด้านภาพ สมัยนั้นคนอาจจะมองว่าเป็นเทคนิคพื้นๆธรรมดามาก แต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนในยุคที่ยังไม่มี CG คนไทยน้อยมากที่จะรู้และทำเทคนิคแบบนี้เป็น และถึงทำเป็นก็ต้องรู้จักการดัดแปลงนำมาใช้อีก ซึ่งเทคนิคทางภาพที่ใช้ในการทำฉากหนีผีปอบลงตุ่มก็คือ การตัดต่อแบบ jump cut คือการถ่ายคนลงไปในตุ่มทีละคน และเมื่อถึงช่วงตัดต่อก็จะจับช็อตที่คนลงตุ่มมาต่อกัน จนเหมือนกับว่าตุ่มใส่น้ำนั้นเป็นประตูมิติ เพราะว่าตุ่มใบเดียวนั้นสามารถจุคนได้เป็น 10 คน ซึ่งก็อย่างที่คุณสายยนบอกเอาไว้นะครับ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคนิคแบบนี้อาจจะมองว่าเป็นเทคนิคพื้นฐาน แต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่บ้านผีปอบนั้นออกฉาย นี่ถือว่าเป็นสุดยอดเทคนิคเลยทีเดียว แล้วมันก็กลายเป็นภาพจำให้กับบ้านผีปอบในทุกภาคต่อมา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน สถานที่จะเป็นอะไร ขอแค่มีตุ่มอยู่ในฉาก มุกนี้เนี่ยก็ทำงานได้ดีทุกครั้งเสมออ๋อขอแถมอีกเรื่องนะครับ คือเวลาที่เราดูหนังบ้านผีปอบ นอกจากมุกหนีลงตุ่มที่ใช้มาตลอดแล้ว สิ่งที่เป็นภาพจำให้กับหนังชุดนี้มาตลอดก็คือ ตัวละครอย่างปอบหยิบ ที่แสดงโดยแม่หน่อยณัฐนีสิทธิสมาน และอย่างที่เล่าไปช่วงแรกว่าปอบในภาคแรกนั้นไม่ใช่ปอบหยิบ แต่เป็นปอบทองคำเบื้องหลังของเรื่องนี้ก็คือ จริง ๆ แล้วแม่หน่อยเนี่ยได้ถูกเลือกให้มาเล่นเป็นผีปอบตั้งแต่เขียนบทภาคแรกแล้วล่ะครับ แต่ทางแม่หน่อยปฏิเสธรับงานนี้ไป เพราะว่ายังไม่มีคิวว่างให้กับทางทีมกรุ๊ปโฟแต่หลังจากภาค 2 เป็นต้นมา บทปอบหยิบนั้นก็ได้สร้างภาพจำที่แข็งแรงด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมท่ามือหยิบในตำนานที่เกิดจากไอเดียหน้ากองถ่าย เพราะว่าถ้าหากจะให้ปอบหยิบนั้นวิ่งไล่คนเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะดูแห้งจนเกินไป คุณสายยนจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าตัวละครปอบภาคนี้นั้นชื่อทองหยิบ เลยให้แม่หน่อยเนี่ยลองทำมือหยิบขึ้นมา ซึ่งคุณสายยนเนี่ยก็ซื้อไอเดียท่าหยิบของแม่หน่อย จนกลายเป็นกิมมิคของปอบหยิบจนถึงปัจจุบันนั่นเองแหละครับ อันนี้เนี่ยยังไม่รวมฉากขี่จักรยานข้ามน้ำอีกนะ เพื่อนๆล่ะครับ เวลาดูบ้านผีปอบนั้นชอบมุกไหนกันบ้าง หรือชอบภาคไหนมากที่สุด แล้วคิดยังไงกับมุกหนีลงตุ่มกันบ้าง ส่วนตัวผมนั้นบอกเลยว่า เรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ